สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
เราก็จะมาพูดถึงสารแหน่ห้าวเป้งเนาะ
ครับผม
เอ้ยใช่ไหมวะ <laughs> ห้าวเป้งจ๋า
เฮ้ย ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเลย
อย่าแกล้งน้องเออ มันเป็นภาคต่อของสารแหน่ใช่ไหมมัน
จะว่าภาคต่อก็ไม่เชิง
เหมือนเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์เนาะ
เรียกว่างั้นได้ไหม
ภาพยนตร์ชุดอะ แบบของเปิ้ลนาคอนอะ
เรียกว่างั้นได้ไหมไม่รู้
ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยดูเหมือนกันแต่ว่าเคยเห็น นี่เพิ่งดูครั้งแรกเลยนะที่แบบดูจริงๆจังๆนะครับเพราะว่ามี
อ่า อ่า
CGM มา เนาะ
ใช่
เราเพิ่งดูกันจบหนังประมาณชั่วโมงครึ่งถึงชั่วโมง40นาที
ประมาณ
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมัน
มันแสงตรงไหนวะ
<laughs> เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมันเป็นหนังสารคดี CGM เนาะ
อืม ใช่
เหมือนเซนไปอะ ตัดสลับกับฉากที่จะเป็น situation ต่างๆ
อืม
ที่เปิ้ลนาคอนน่ะจะสร้างสถานการณ์จำลอง นะครับมา เพื่อที่จะแกล้งน้อง นะ ให้ก็คือเป็นหนังตลกกันแหละ
อืมก็ตลกอยู่
เออตลก <laughs> ใช้ได้ซึ่งมันก็จะมีเอา ดารารับเชิญคนอื่น
อืม
แต่ละคนเนาะก็จะมีคนแรกใครนะแจ็คใช่ไหม
ครับผม อ่า แจ็คแฟนฉัน
แจ็คแฟนฉันแล้วก็มีนันเน็ก
นาเน็กแล้วก็กัน
มีใครอีกวะกันตถาวร
อ่า
มียังโอม
ยังโอมใช่
ใครวะ ประมาณเนี้ยหลักๆอ่ะ
อ่า
4คนน่ะ หลักๆที่เราเห็นเนาะก็คือมาแกงก็คือแกงเอ้ามีหมอปลาด้วยลืมหมอปลาได้ไงเออมีหมอปลาอันเนี้ยคือแกงทั้งคนที่เอามาด้วยแล้วก็แกงทั้งน้องด้วยก็คือคนที่เอามารู้ว่ามาทำอะไรมาแกงน้อง
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า
แต่ไม่รู้ว่าตัวเองก็จะโดนแกง
จะโดนด้วย
<laughs> ส่วนน้องอ่ะไม่รู้อะไรเลย
ใช่
จนตอนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นอารมณ์สารคดีตัดสลับไปมา รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง เอาในแง่มุมของ โอตะก่อนดีกว่า ในแง่มุมของโอตะ เอ้ย
ควรดู
โอตะ เอาหรือเอาคนนอกก่อนดีกว่า
เราจะเป็นคนนอกได้อยู่ไหมอ่ะ
เอาไงดี อันนี้แม่งแง่มุมของคนนอกคนที่ดูหนังสารแหน่อะ
คือ
ก็คือถ้าสมมติมาดูอะผมว่าบางอย่างมันไม่รู้นะ
อืม
หรือเปล่า เนาะ
อ่า
เพราะบางอย่างมันเป็นมุกที่เราจะต้องตาม CGM มา
อ่ามุกเฉพาะกลุ่ม
ใช่อย่างการสมมุติมุกกลัวกล้วยอะไรเงี้ย
อ่า
เออมันจะมีฉากที่เอากล้วยไป
ใช่ พันรอบตัวพันรอบตัวนะเน็ก
ใช่ใช่ เออแล้วก็ไปแกล้งสีตา <laughs> แต่สุดท้ายคือไม่ได้แกล้งสีตานะนั่นเน็กโดนแกล้งซะเอง
<laughs> เออ
เออ ก็คือมันเป็นมุกที่ต้องรู้เฉพาะกลุ่มอยู่แล้วอ่ะอันนี้คือคนที่ตามบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เลยนะเพราะว่ามันลึกมากมันต้องดูไลฟ์น้องอ่ะถึงจะรู้
อ่า ก็ใช่ใช่ต้องดูไลน์น้องจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ
ใช่
น้องออกมาช่วงแรกๆเลยอ่ะแบบ
แรกๆเลย
เพิ่งเดบิวต์ได้มั้ง
ช่วงแรกเลยมันไม่เกินไลฟ์ที่10อ่ะ
อ่า
นั่นแหละก็คือจิตาบอกว่าตัวเองเป็นคนกลัวกล้วยเงี้ยแล้วก็มีคนมาส่งอีโมจิกล้วยกล้วยใส่อะไรเงี้ย
เออ อ่า
แล้วก็แบบ
แล้วก็ติดเทรนด์ทวีตไปช่วงหนึ่ง
ดราม่าเลย ซึ่งหนังเรื่องนี้มันทำให้เราได้ย้อนด้วยเนาะว่า สมัยก่อนอะไรเป็นยังไงบ้างช่วงที่
อืม
CGM มาใหม่ๆอ่ะ
เพราะไออันนี้มันเริ่มถ่ายตั้งแต่แบบน้อง เขาเรียกว่าอะไรอะรับสมัครเลยอ่ะ
เริ่มถ่ายตั้งแต่วันรับสมัครเลยคือวางแผนกันมาตั้งนานแล้วจริงหรือเปล่า
ใช่ ก็
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าฟุตพวกนั้นมันเอามาได้นะเพราะมันอยู่ในเซนไปแต่เราไม่รู้ว่าหนังจริงๆอ่ะ
เออเราไม่รู้ว่าทีม
ติดต่อเปิ้ลมาตอนไหนอ่ะ
ที่เขาไปถ่ายก็มีอะไรบ้างทีมถ่ายหนังทีมถ่ายเซมไป นู่นนี่นั่นคือมันมี footage ของเซมไปเอ้ยไม่ใช่เขาไม่เรียก
อืม
footage คือเป็นช่วงเวลานั้นๆดีกว่า
อืมอืมก็ถ่ายมาแหละมันก็อยู่ในเซนไปด้วยแหละ
เออ
ที่จะตัดมาใส่อะเนาะ
ใช่
แล้ว เรื่องของ เดี๋ยวว่าจะพูดว่าอะไรวะ การติดต่องานกันเนี่ยสรุปคนที่จ้างเปิ้ลมาเนี่ยคือใคร
อ่ะไม่รู้ว่าใครติดต่อใคร
<laughs> เพราะว่าลีน่าก็ไม่รู้ถูกไหมลีน่าเป็นผู้จัดการวงแต่ว่าลีน่าไม่รู้ แต่ว่าไอ้ที่คุยไลน์กันอะมันจะมีฉากในเรื่องนะฮะมันจะมีฉากคุยไลน์ กับเปิ้ลนาคอนว่า CGM อยากให้เปิ้ลนาคอนทำอะไร
อ่า
กับเด็กๆอะไรเงี้ยก็เขียนชื่อไลน์ไป CGM 48เงี้ยแค่นั้นอะแต่ว่าไม่รู้ว่าใคร
อืม
ก็คือน่าจะเป็น คนในพวกผู้บริหารอะไรเลยมั้ง
น่าจะ
ก็คือมา ทำอันนี้กันเนาะ อย่างที่บอกมันจะมี situation ตัดสลับกับ เหตุการณ์ที่คล้ายๆเซนไป
อืม
ซึ่งเป็นฉากเซนไปที่เราเคยดูแล้วอ่ะเป็นสอนร้องเพลงเอยสอนเต้นแล้วก็ฉากดราม่าต่างๆเงี้ย
อืม
ตอนนั้นน่ะที่ตัดสลับมา คือแบบ เบื่อนะเอาทความรู้สึกอ่ะเพราะมันเคยดูแล้วอ่ะ
อ่า เคยดูแล้ว
มันเหมือนว่าเฮ้ยไม่หนุกแล้วว่ะที่สนุกจริงๆคือเข้าไปคือฉากที่เป็นเหตุการณ์ที่เอาแต่ละคนเข้ามา แล้วก็แกล้งเขาพวกนั้น
อืม
อันเนี้ยสนุกและน่าติดตามไงว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถามว่าแกล้งแรงไหมก็
ใช่
เฉยๆนะถ้า
ก็ไม่ระแบบระเบิดเผา <laughs> ระเบิดกระท่อมเผาภูเขาอะไรขนาดนั้น
<laughs> แกล้งธรรมดา หมายถึงว่าแกล้งไม่ได้แกล้งน้องตรงๆ
อ่า
แกล้งกับความรู้สึกของน้อง โดยที่ไปแกล้ง คนที่เอามา
อ่า
นั่นแหละ ใช่ ทีนี้มา ในมุมมองของโอตะบ้าง
อ่า
ผมว่า ต้องมาดูนะถ้าคุณตาม CGM นะตาม BNK เฉยๆก็ยังเฉยๆแต่ถ้าตาม CGM โอตะที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยต้องดู
อืมควรดู
ใช่ แล้วก็ในมุม ของโอตะแล้วมันก็ระลึกอะไรได้หลายอย่างแล้วยิ่งช่วงนี้เนาะมันเหมือนกับว่า ไม่ได้มีการเลี้ยงกระแสของ ไอดอลมาพักหนึ่ง
อืม
หลังจากที่ทิ้งช่วงเมลอนจูดไปเนาะ
แต่
ก็มากำลังจะมีงานเปิดตัวมาริเนาะ
เร็วๆนี้
มาใกล้ๆนี้เลยผมว่าหนังมาช้าไปหน่อยนะ น่าจะมาให้มันห่างๆช่วงนี้หน่อยอ่ะมันเหมือนมาตุ้งเดียวอ่ะ
มันก็จะได้เป็นแบบติดติดกันเลย
เนาะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ในเดือนเดียวดีมั้งไม่รู้อ่ะ
ดีหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> แต่ผมว่าถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้สักประมาณ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ยังดีนะให้เราได้แบบ
อ่า
เตรียมตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์มันก็จะมีงานเนาะ
อืมวันเสาร์น้องยังไปอันนี้อยู่เลย
วันเสาร์เดี๋ยวมีเดินสายหนัง
เดินสาย
ก็ดูได้ นะฮะกลับไปดูอีกไหมก็
ครับผม
ถ้าไปดูในโรงก็ไม่ดูละแต่ถ้า
ถ้ามีคนเลี้ยงก็จะดู
ลง Netflix <laughs> คนเลี้ยงก็ดู <laughs> ถ้าดู Netflix ก็ดูเฮ้ยมันสนุกแต่ว่ามันรู้แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ
อ่า อืมมันไม่ได้ถึงขั้นนี้เราต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือเปล่า
มันเป็นหนังที่ไม่ต้องวิจารณ์งาน
หรือว่าแล้วแต่คน
production อะไรมากเพราะว่ามันถ่ายทำออกมาในแนวของเรียลิตี้
อ่า documentary
ก็คือซ่อนกล้อง ใช่ซ่อนกล้องนั่นนี่เนาะแต่บางฉากเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมัน อาจจะต้องมีรู้บ้างอะเพราะว่ากล้องมุมกล้องที่เห็นในหนังที่สังเกตดูนะมันเป็นมุมกล้องที่เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไปอยู่ตรงนั้นนะ
อ่า
อย่างเช่นร้านผัดไทยคันนิ้งอะที่สังเกตเห็นนะ
อ๋อชุดผัดไทยอันนั้นเป็นชุดเดียวกับที่ตอน ถ่ายเซมไปน่าจะเอาฟุต
อ๋อ
คือมันมีฟุตเหลืออะไรประมาณเนี้ย ก็เลยตัด
น้องก็เลยอาจจะไม่เอะใจเลยใช่ไหม
มาเป็นทั้งหนังทั้ง ทั้งหนังทั้งเซมไป เออก็อาจจะแบ่งกัน
ก็คือมันซ้อนอยู่ใน
ในเซมไป
สิ่งหลักที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ
ก็อาจจะบอกแบบบอกน้องว่าอันนี้คือถ่ายเซมไปนะ
ใช่ใช่
เออ
ก็เป็นการ <laughs> แกงรวมกันไปเลย
เออ
แล้วก็มีเรื่องของ ไอ้นั่น ไปตัวกันเกยไกด์
อ่า
ที่รอมานานแล้วว่าจะออกเมื่อไหร่เนาะก็คือ EP ของเหมยกับแชมพู
อ่า
สุดท้ายมาออกในนี้
อ่า
สุดท้ายไม่ใช่เกอไกด์นะฮะ
สุดท้ายเป็น
สุดท้ายมาเป็น <laughs> ห้าวเป้ง
ด็อกิเมนทารี
ใช่ใช่เอ๊ะแต่ว่าจะออกอยู่ไหมไม่น่านะ
ไม่คิดว่าไม่
แต่มันก็ออกน้อยนะ
คือ
มันก็มีฉากน้อยนะ
ถ้าไปถ่ายทั้งวันยังไงมันก็มีฟุตแต่ว่าเขาจะตัดมาหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เกิร์ลไกด์ไม่รู้จบยังนะ EP ต่อไป
เออ
<laughs> จะมีอยู่ไหม
โดนดอง
คือมันนำเสนอไม่ค่อยน่าดูอันนี้เอาตรงๆนะเกิร์ลไกด์อ่ะ
อืม
ก็มันค่อนข้างน่าเบื่อไปหน่อยเนาะ
อาจจะต้องเปลี่ยน แนว ในแนวท่องเที่ยวนี่แหละแต่ว่ามันก็ยังมีแบบ การนำเสนออีกหลายๆแบบ
มันต้องมีจุดอะไรที่มันทำให้คนอยากดูอ่ะ
อืม
แต่นี่ไปดูแบบ พาเที่ยวเฉยๆไม่ได้มีอะไรนะฮะถ้าไม่ใช่โอชิน้องก็ไม่ดูบางทีโอชิน้องก็ยังขี้เกียจดูเลยนะ อันนี้พูดตามตรงนะครับ
อืม
แล้วก็ อ่า มีอะไรจะเสริมเพิ่มเติม
เพิ่มเติมน่าจะเป็นตอนเปิดที่ใช้เพลง คุกกี้
อืมอืมอืม
เพราะมันเป็น แอบ ซ่อนกล้องถ่ายก็เลย เอามารวมกับเพลงที่เป็นแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อ๋อ
คิดว่าผู้กำกับน่าจะเอาตรงนี้มาใช้
คือเป็น create เนาะ
อืม
ความจริงมันก็แอบทั้งเรื่องอะ
เออ
<laughs> แต่ก็อย่างว่าเนาะบางฉากก็อาจจะรู้แต่ว่า ไอรู้เนี่ย เรื่องของลีนะรู้เนี่ยวันนั้นจริงๆแล้ว ตอนที่มาเปิดตัวมันมีเฉลยนะตอนท้ายเนาะ
อืม
เฉลยกับพวกมิวสิกเป้อะไรพวกนี้ด้วยเนาะในห้องที่เอามะเมียงมาหลอกอะ่ะ
อ่า
เออ
งาน ไปยิงฉุบเอ้ยงาน
ก่อนหน้างานเป่ายิงฉุบ
เออ
ใช่แล้วก็ไอตอนนั้นน่ะคือไม่รู้ว่าลีน่ารู้หรือยังถ้าเลียวเนี่ยก็โอเคเลยนะแต่ปันเนี่ยคือแบบ
อืม
<laughs> แค่เสียงอ่ะก็จำได้แล้วอะ
เออ
ว่าเปิ้ลน่ะเปิ้ลนาคอนน่ะ
แน่นอนเลย
<laughs> เออคือตลกเลยนะ
ก็มีอะไรอีกนะ
อืม
คือมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่มาเติมให้รู้ว่าช่วงนั้นน้องทำอะไรถ้าดูจากชุด
ใช่ใช่ใช่
เวลาน้องถ่ายรูปลงแล้วดูชุดเนี่ย
อืมอืมอืม
อย่างไอตอนที่ไปถ่ายไปต่อ อันนั้นก็ เราจะเรียกว่าหลุดได้ไหม
มันมีใครถ่ายออกมาไม่รู้ว่ามันมาจากใครอ่ะ
มันเป็น ไม่รู้คนนอกอ่ะ
คนนอก
เอออันนั้นหลุดตอนประมาณเดือนกรกฎา
หรือว่าทีมงาน ปล่อยเองก็แรกก็นึกว่าแบบเป็นซิงสองเนาะ
ไม่ อ่าตอนแรกเราก็เดากันไปเดากันมา
เออ ก็สุดท้ายเมมยังไม่รู้เลย
ใช่
แล้วไอเพลงไปต่อทำเพื่ออะไรเมมรู้ไหม
ไม่รู้ว่าบอกเมมว่าอะไร
<laughs> เอออันนี้ไม่รู้ว่าบอกเมมว่าอะไรนะคือหลอกน้องไปถ่ายยังไงอะ
เออ เพลง เพลงในซิงเกิลสองตอนนั้นซิงเกิลซิงสองเป็นไปได้ปะวะ
เพลงลองซิงเกิลเหรอวะ <laughs>
ไม่รู้อ่ะ
เออ
มันเป็นไปได้แล้วมั้ง
แล้วก็ตอนของ เดี๋ยวไปดูกันเองดีกว่ารายละเอียดมันไม่ความจริงมันก็เป็นหนังแกล้งๆกันสนุกสนุกอะนะความจริงเหมือนดูรายการด้วยซ้ำไปไม่ได้เหมือนดูหนังอะ
อืม อืม
เออ โอเค รีวิวแค่นี้ พอยัง spoil อันนี้คือ spoil แล้วนะฮะ
เออ spoil
spoil ฉากต่างๆแล้ว
ต้องขึ้น spoil area
ใช่
ตั้งแต่ต้นคลิป
alert alert ใช่ spoil alert โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวงานเนาะวันที่ 21 นะครับ
พี่เป็ด ครับผม
งานเปิดตัวมะลิเนาะ
ครับ
วันนี้ ไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย